เรียนท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันธีรรัตน์ สำเร็จวาณิชย์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทย ขอหารือท่านประธานเกี่ยวกับความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่เขตลาดกระบังดังนี้ค่ะ เรื่องที่หนึ่งนะคะ ดิฉันขอประสานสำนักการโยธาเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานคร ให้เข้าปรับปรุงซ่อมแซมสะพานไม้ข้ามคลองประเวศด้านหลังอนามัยซอยร่มเกล้ายี่สิบเอ็ดให้ใช้ได้อย่างปลอดภัยเนื่องจากปัจจุบันค่ะเสาสะพานมีสภาพไม่แข็งแรงโยกเยกราวจับและพื้นไม้ผุพัง เกิดอันตรายกับเด็กนักเรียนและผู้สูงอายุที่ใช้สะพานนี้บ่อยครั้ง นอกจากนี้นะคะยังมีสะพานข้ามคลองหนึ่งสะพานข้ามคลองสองสะพานข้ามคลองขุมทองสะพานข้ามคลองลำมะละกอสะพานข้ามคลองเจ๊กสะพานข้ามคลองลำกอไผ่หน้าวัดทิพวาสซึ่งในรายละเอียดดิฉันขอส่งเป็นเอกสารให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการต่อไปค่ะ ในเรื่องที่สองนะคะ จากครอบครัวสะอางค่ะและพี่น้องชาวเรียบคลองมอนขอประสานสำนักงานเขตลาดกระบังสำนักการจราจรได้โปรดดูแลความเรียบร้อยไม่ให้รถพ่วงบรรทุกสินค้าจอดบนถนนเลียบคลองมอน ดังภาพนะคะ จะเห็นว่า มีรถบรรทุกจอดอยู่ข้างทางและเป็นเพียงถนนเล็กๆสองเลนสวนกันเท่านั้นเมื่อมีรถใหญ่มาจอดขวางทำให้มองไม่เห็นรถที่สวนมาเกิดความไม่ปลอดภัยกับผู้ใช้รถใช้ถนนเป็นอย่างมากบางครั้งชาวบ้านบริเวณนั้นต้องมีปากเสียงกับผู้ขับรถบรรทุกซึ่งในอนาคตอาจจะทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งรุนแรงได้ขอให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ด้วยค่ะ เรื่องที่สามค่ะ จากพี่น้องประชาชนชาวหมู่บ้านเล็กการ์เด้นแขวงขุมทองต้องเสี่ยงอันตรายขับรถข้ามคลองหลวงแพ่งเข้าออกหมู่บ้านที่มีสภาพชำรุดอย่างหนักคุณโภคินคุณศึกษาแจ้งเข้ามาตั้งแต่พังน้อยๆตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะจนป่านนี้ยังตกลงไม่ได้ว่าเป็นความรับผิดชอบของใครดิฉันจึงขอประสานสำนักงานเขตลาดกระบังและอบจคลองหลวงแพ่งฉะเชิงเทราได้ทำงานแก้ปัญหาและพูดคุยกันให้พี่น้องประชาชนได้รับความปลอดภัยด้วยค่ะขอบคุณท่านประธานค่ะ
ครับ